ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับโอม
7:10พี่
7:10 เป็นไงเมื่อคืนหนาวปะ
ไม่มีผ้าห่มด้วย
<laughs> นอนงอเป็นกุ้งเลย แม่งโคตรเย็นนะเมื่อคืน เมื่อกี้ตอนก่อนช่วง
6 โมง
ก่อน6 โมงนะยังมีเรือแบบชาวประมงพื้นบ้าน ขับมานึกว่าเราเป็นชาวประมงด้วยกันนึกว่าเป็นพวกเขามั้งตะโกนแซว กับข้าวครับกับข้าวสัตว์ตื่นเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่บนแพนะครับ แพกลางน้ำ นะครับประมาณนี้ แมบ ยานพาหนะของชาวเรา เมื่อวาน มาถึงกันตอนประมาณ เย็นได้ละประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งก็นั่งเล่นกันอยู่ที่ฝั่งนะครับ พอดี รุ่นน้องชื่อโอมขับมอไซค์มาจากตราด ก็เลยพามานอนเล่นที่นี่ แต่ว่าแดดโคตรดี อากาศโคตรดี โอ้ย feel โคตรดี เดี๋ยวเช้านี้ผมว่าจะ ลองพาย SUP นะครับจากจุดนี้ตรง Little Town ศรีราชาบางแสนเอ้ยตรงศรีราชาแล้วเดี๋ยวว่าจะไปบางแสนดู ก็จะเป็นทิศนี้ แฟบ นู่นเห็นไหมเห็นตึกทางนู้นไหมนู่นเลย ปริมาณตรงนั้น บางแสน ดูจากในแมป เส้นทางบนบก15 กิโล เส้นทางในน้ำ ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า12 กิโลเดี๋ยวลองไปดู น้ำเปล่า2 ขวดกล้วย1 ลูก <laughs> ไปเว้ย
นี่ นี่เขาทักแฟนผมว่าเมื่อไหร่เราจะไปกันอีกอะ เสียแล้วอะ
เซียนแล้วเหรอ
เรื่องซื้อเปิดอุปกรณ์มาใหม่กันด้วย
แกนนำแกนนำ นี่ครับเสบียงเช้ากล้วยของยังโอม กับกาแฟไม่รู้แม่งจะเสียหรือเปล่านี่ ตั้งแต่เมื่อวานเป็นกาแฟนมนี่กินไปแม่งขี้แตกกลางน้ำก็คือต้องขี้อะครับดูทรงแล้ว
ลองชิมดูก่อนพี่
<laughs> ก็กระเป๋ากันน้ำหนึ่งลูกผ้าขาวม้า ผ้าบัฟ กระเป๋าตัง ยัดไปให้หมดกล้วยนี่เดี๋ยวกินเลย น้ำเปล่า2 ขวด กระเป๋า ยาเส้นเอาไปทำไมวะ <laughs> โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 7:32 น.ถึงกี่โมงวะเนี่ย ประมาณ 10:30 ถึง ตีเอาไว้เผื่อๆน่าจะ3 ชั่วโมง โอเคตอนนี้ 8 โมง เพิ่งเคลียร์ตัวเองเสร็จเคลียร์เมม แขกมาครับ แขกอะไรแขกตี้ <laughs> ต้องออกแล้ว ตอนนี้แพ็คของขึ้นแผ่นเสร็จแล้วครับ โอเค พี่ไปก่อนเด้อโอม
โอเคพี่
เจอกัน ประมาณ บ่าย 2
ได้ครับ
เจอกันเด้อ
โอเคพี่
ไปครับเดินทางกี่ชั่วโมงไม่รู้เนี่ย ก็ตอนนี้เรา ไม่ใช่เราสิผมเนี่ยแหละครับ เพิ่งออกมาจากตรง บ้านแพกลางน้ำตอน 8:05 น. ระยะทางที่ดูไว้บนบกคือ15 กิโล ระยะทางในน้ำที่กะได้คร่าวๆน่าจะประมาณ12 กิโล เวลาที่คำนวณเอาแบบหย่อนๆน่าจะมี 3-4 ชั่วโมงต่อหนึ่งขา ไปก่อนไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้แดดกำลังร้อนเลย จริงๆเมื่อเช้าก็ตื่นเช้านะแต่ มัวแต่ย้วยทำนู่นทำนี่ ไม่เป็นไร <laughs> ก็เมื่อกี้นะครับ มีชาวบ้านขับเรือผ่านมา เห็นผมกำลังจ้ำอ้าวใหญ่เลย แวะเข้ามาคุย เอาน้ำไหม ขอบคุณครับพี่ผมมีอยู่ ก็เลยแวะคุยกันเรื่องลมเรื่องระยะทางเรื่อง หากินหาอยู่ เพลินดีเพลินดี ไปนู่นละ <laughs> พายต่อก่อนดีกว่าน่าจะอีกพักหนึ่งตอนนี้ผมถึงน่าจะอยู่ประมาณ แถวๆออกมาจากจุดปล่อยตัวได้ประมาณสักกิโลเดียว <laughs> แดดเปรี้ยงเลยแค่ไปต่อ จริงๆเราเมื่อเช้าตื่นเช้านะแต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่ออกมา จริงๆรู้แหละ <laughs> ขี้เกียจไงทำนู่นทำนี่ เคลียร์เมม ตอนนี้น่าจะสัก 10 โมงยังหวะอ๋อยัง 8:46 โอ้ย น้ำโคตรใส 9:29 นาที ออกมาจากจุดเริ่มต้นที่ 8 โมง คือตอนนี้แดดแม่งโคตรโหดเลยครับ เริ่มหิวแล้ว ลมเริ่มเข้า ลมเริ่มมาบางๆ เอื่อยๆ ซัดกล้วยก่อนดีกว่า คือเวลา อย่างผมเคยปั่นจักรยานนะครับ ปั่นทางไกล อาการที่แม่งเตือนว่า ควรกินก็คือหิวนั่นแหละ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อย่าปล่อยให้หิว ให้ร่างกายแม่งหิวเกินไป เดี๋ยวมันจะกินไม่ลง ถ้าเราแบบเหนื่อยมากๆ แล้วเรามากินนะแม่งแย่ ตอนนี้กินได้ต้องรีบกินก่อน ประคอง เอาจริงๆมันก็ไม่ไกลนะ ถ้าวันที่น้ำนิ่งๆ ผมว่าใครๆก็พายมาได้ ออกแบบเช้าๆหน่อยไม่ต้องออกสายแบบที่ผมออก ตี 5ตื่นอะไรเงี้ย 6 โมงออกก็ได้ 10:27 นาที ตีไป 10:30 ตอนนี้ผมอยู่ตรงหาดวอนนภาซับนะฮะหาดวอนนภาซับหาดฮิปฮอป ใช้เวลาเดินทาง จากนู่น8 โมงใช่ไหมมาถึงนี่ 10:30 2 ชั่วโมงครึ่งใช่2 ชั่วโมงครึ่ง คราวหน้าควรออกให้เช้ากว่านี้ เฮ้ย ร้อนนรก ถึงแล้วเว้ย <laughs> ทำเป็นแอคอีกไอ้ห่า หาข้าวกินดีกว่า ผมเข้าฝั่งก่อนครับไม่ไหวละร้อนละอุมากตอนนี้น้ำหมดไปละ1 ขวดเฮ้ยเหลืออยู่ก้นๆ ไหนวะตะโกนแล้ววะ จริงๆแล้ว วันนี้ สภาพอากาศแม่งไม่ค่อย work เลย คือวันนี้หมอกฝุ่น PM แม่งโคตรเยอะเลยครับ ฟ้ามัวไปหมด เยอะมาก ทำไงได้เนาะ ขากลับผมน่าจะสบายหน่อยเพราะว่าน้ำมันพากลับไปทางฝั่งศรีราชา น้ำกับลมเนาะมันพัดไปฝั่งนู้นแล้วก็โชคดีที่เมื่อเช้าผมไหวตัวทันออกมาก่อน8 โมง ไม่งั้นถ้าออกมาสัก9 โมง 10 โมงนี่เจอลมกลางทางนี่บรรลัยไส้เลยนะ โอเคหาข้าวกินหาแฟกินเติมพลังแล้วเดี๋ยวนั่ง พักผ่อนหย่อน ลูกเจี๊ยบแป๊บ เดี๋ยวค่อยกลับ โอเคครับ ก็ โดน ก๋วยเตี๋ยวไปละ ก๋วยเตี๋ยวหมกน้ำตูหมูน้ำตก พิเศษน้ำเปล่า1 ขวดเบ็ดเสร็จ60ก็ไปโดน เอ็มสปอร์ตมาอีก1 ขวดเมื่อกี้แม่งตกในเซเว่นดีไม่ระเบิด <coughs> จริงๆแล้วอยากจะไปโดนกาแฟแล้วเนี่ยแต่ ขี้เกียจหิ้วแผ่นไป เป็นห่วงแผ่นนี่ นั่งชิลแม่งแถวนี้แหละ หายเหนื่อยแล้วค่อยกลับ โอเค พักก้อนพักก้อน เพิ่งออกมาจากฝั่งฮะตรงบางแสนได้ตอน 11:40 ก็ โชคดีที่ออกมาตอนนี้เพราะว่า ลม ถ้าหันหน้าออกทะเลลมจะดันจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้าย นั่นหมายความว่าดันจากฝั่งบางแสนไปศรีชา ขากลับผมก็จะชิวๆหน่อย พายไปแล้วก็ให้ลมดันหลังไปเรื่อยๆแต่ก็คือก็ไม่ชิวเท่าไหร่นะ แดดแม่งโคตรแรงเลยตอนนี้จะเที่ยงแล้ว มี2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง3แน่ๆดูทรงแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวไปถึงแพเดี๋ยวตอนเย็นไปพายตรงไอ้นี่อีกว่าจะไปสำรวจเหลี่ยม ตรงเกาะลอย โอเคพายก่อน <laughs> หาดวอนนะครับ หาดวอนพอสอบขากลับ แหมวันนี้หมอกโคตรหนาเลยว่ะ อากาศค่อนข้างร้อนเลยครับ ตอนนี้ผมเจอหาดหนึ่งน่าจะเป็นของคอนโดหรือโรงแรมอะไรสักอย่าง เหลี่ยมนี้น่าหวดสคิมมาก คิดว่าน่าจะมีทางแว้น ผ่าดงป่าเข้ามาอยู่ เดี๋ยวผมว่าจะไปพักตรงใต้สะพานครับ หลบแดดแป๊บร้อน นั่งกินส้มหน่อย พอเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ น่าสนใจเหมือนกัน ตอนนี้เหมือนน้ำมันคงน่าจะกำลังขึ้นมั้ง แล้วก็หน้าหาดพอจะเล่นสคิมได้อยู่ถ้าน้ำลงอยู่ประมาณนี้แล้วขึ้นยกกว่านี้นะ นี่ผมหมายถึง skim คลื่นนะฮะหรือว่า wave skim feel ได้อยู่ feel ได้อยู่ น่าเล่นน่าเล่น คลื่นเข้าเฉียงด้วยจากขวามาซ้าย หรือไม่ก็จะเป็นแบบลอดใต้สะพานไปก็จะเป็นของทาง หน้าคอนโดเขาอะครับ เหลี่ยมฝั่งนู้นก็ ถ้าเล่นแบบกองโจร ไม่น่ามีอะไรมั้งนะ <laughs> แต่ safe safe เอาฝั่งนี้ดีกว่า แวะพักกิน ส้มกินอะไรแวบ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย จะเข้าไปที่หาดแล้วเมื่อกี้เจอแก๊งเจ้าถิ่น สีขาว 3-4 ตัว บุคลิก ไม่เป็นมิตร ผมก็เลยพายออกมา ก็เลยมาเจออีกหาดหนึ่งเป็นหาดของโรงแรมเอ้ยไม่ใช่โรงแรมดิหมู่บ้าน คาซาลูน่ามั้ง หาดนี้ก็ พอจะเล่น skim ได้อยู่ชันอยู่เหมือนกัน แต่ต้องรอจังหวะที่แบบระดับน้ำได้นะ เดี๋ยวผมว่าจะมาแอบเล่น เนี่ยพายซับมาแปะเนี่ยแหละ work สุดเพราะว่า ถ้าเราเข้ามาในหมู่บ้านเขาโดยที่แบบไม่มีเหตุอันควรเขาก็คงไม่ให้เราเข้าอะครับบุคลิกอย่างนี้ ต้องมาแบบกองโจร ขอขโมยคลื่นเล่นหน่อยแล้วกันเนอะรอบหน้า นี่แดดโคตรแรงเลยครับ แรงมาก หน้ามืด พากินน้ำเดี๋ยว ร้อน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  โอ้ แต่พอมาดูบนหาดแล้วไม่น่าจะเหมาะ หอยทั้งนั้นเลย เลือดท่วมแน่ ไม่ work ไม่ work ไม่ work กับการเล่น skim แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เล็งๆเอาไว้ นี่เป็นฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้น่าเล่นนี่ ชุ่มคอ แดดโคตรแรงเลย ตอนนี้เสบียงก็ เหลือแค่ ส้ม กับน้ำเปล่า1 ขวด แหม่เหมือนไกล แต่จริงๆอีกไม่ไกลแล้วครับ ชิลแล้ว สนุกดี พอมาอย่างนี้แล้วแบบอยากลองพายแบบไปไกลกว่านี้แล้วก็ หาจุดพักไปเรื่อยเลยนะ แต่เมื่อกี้ลองเช็คแล้ว อันนี้คิดเองนะไอ้ตรงตามแบบพวกสะพานพวกอะไรเงี้ยมันจะมีเป็นศาลาเนาะ ตามสะพานตามอะไรเงี้ยมันจะมีศาลาอยู่นู่นน่ะ ศาลาแบบไกลๆน่าจะไปแอบนอนได้ คิดเองอันนี้คิดเองพายมาแล้วก็แบบไปแอบผูกเปนอน แล้วก็ไปต่อ แล้วมันก็มีบางหาดที่ เป็นป่าหญ้ารกๆอะไรเงี้ยไม่มีคนอันนั้นก็น่าไปนอน แต่ยังก่อนนะ ไม่งูกัดก็โดนปล้นอ่ะสองอย่างหรือมันก็ปล้นเขาเนี่ย พอละเตรียมตัวออกดีกว่า บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวจะบานปลายไปมากกว่านี้ <laughs> ตอนนี้ผมถึงหน้าโมดิสขับนะฮะ โอ้แก๊งเรือใบลงมา เล่นลมกันเพียบเลย โอ้ สัดน้ำหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ตรง ชุมชนบางพระนะครับ ตรงฝั่งซ้ายนี่เป็นสวนสาธารณะแล้วก็ นะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นปากคลองเข้าไป จริงๆผมว่าจะแวะกินอะไรอีกสักนิดนึงหิว แต่ก็ ร้านอาหารตามสั่งหรือร้านข้าวทั่วไปที่อยู่ริมทะเลมันช่าง หายากเสียเหลือเกินมันจะเป็นสักคาเฟ่ซะส่วนใหญ่ ก็เดี๋ยวลองเลาะเข้าไป ในนี้ดูใน ร่องน้ำนี่แหละ เข้าไปก็น่าจะเป็นชุมชนไม่รู้จะมีทางขึ้นหรือเปล่า ดูไม่เข้าดีวะ ไปลองเข้าไปดูก่อนแล้วกัน ไปไม่ได้แล้วครับสุดได้แค่นี้ อ๋อข้างหน้าเป็นอันนี้ละเป็นเหมือนกับเป็น สันเขื่อนอะไรประมาณนั้น ไม่มี ที่ขึ้นด้วยไม่มีร้านข้าวด้วย จบเลย กลับแพดีกว่า หาได้กินดีกว่า หิวอีกแล้ว โอ้ย ถึงสักที กระท่อมน้อยคอยรักของพี่ เฮ้ ขากลับใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงขาไปก็2ชั่วโมง40เบ็ดเสร็จก็ ปริมาณนั้นนะครับว้าย เฮ้ยถึงแล้วเว้ย ขอพักก่อนพักก่อนพักก่อน เติมเติมเติมกินน้ำกินน้ำ โอ้ย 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 โอ้ยดำทะมึนเลยครับ โอ้ย หิว หิวฉันต้องการอาหาร โอ้